คือภาษาที่ใช้กันในเพจน้อง ซึ่งคนนอกก็จะจะเข้าใจได้เหมือนกันนะ อยู่ที่ว่าเขามีทักษะในการ อะไรอะเออ
พิมพ์ การการใช้มือถือการใช้แป้นพิมพ์ คิว เวอร์ตี้ ถ้าเป็นสายแชทก็จะรู้กันหรือว่าเรียน
เพราะว่ามันคือการนิ้วใหญ่แล้วพิมพ์ผิด
หรือว่า
ไปโดนแป้นอื่น
มันอยู่ในรูปของคำ
ตัวอักษร ถ้างั้นเราจะอ่านว่าอะไรก็เรื่องของเรา
แล้วแต่ว่าเสียงแว่วในหูของเรา
เสียงในหูของเราบอกว่าให้อ่านว่าอะไร
หวงหวาน วงวาน
หวงหวาน
ถ้าอ่านว่าวงวาน วงวานคือสงสาร ถึงบอกไงว่ามันไม่จำกัดเสียงอะ
เออแล้วแต่ว่าเสียงในหัวเราเรียกว่าอะไร
อยู่ที่ว่าเราจะอ่านว่าอะไร เพราะว่าอะไร เพราะว่าวอแหวนอยู่ใกล้สอเสือ ถูกไหมอ่า อันนี้คือทริคการจำว่าคำนี้คืออะไรของภาษาทิพย์
สะแยแง
สแยงเง
สยแง
สแยง
สยแงคือคำว่าซอยสอง
อืม
แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรารีบพิมพ์มากหรือตอนนั้นเราเมามากเราก็เลยพิมพ์บอกเพื่อนว่าเดี๋ยวเจอกันที่สยแง
เพราะว่าอะไร เพราะว่ากินไปสองเหยือกแล้ว
อืม
ออ่างอยู่ใกล้สระแอ
เออเพราะว่ากัน
อืม
ครุ่นคริส
ใช่
อันนี้ไม่ใช่พิมพ์ผิดแต่ว่าแบบว่าอยากขยี้อ่ะ
อยากอยากล้อเขาว่าอยากเหยียดเขานิสัยไม่ดีเนี่ยแหละเออ
ครุ่นคริสคริสเข้าไปแบบคริสเยอะๆคิดให้เยอะๆอะไรเงี้ย
คุณคริส คริสเงี้ยนะอืม
อืม
ไฝแห้ง
ไฟแห้ง
เป็นกริยาเหมือนว่าเจือน
มัน หรือว่าไปเจอป้าข้างบ้านที่โลตัสเนี่ย แต่ว่าไม่อยากทักอะแบบ
เฮ้
ไฟแห้ง
บลูเบอร์รี่ไซเบอร์
มันจากพวกเราเนี่ยแหละที่ว่าการที่เราโพสต์รูปหน้าคนอื่นๆไปแล้วมันก็เกิดว่าเป็นการ bullying cyber อืมกลั่นแกล้งคนทางอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม อืม
เราอยากให้มันเป็นคำที่มันแบบน่ารักขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีแหละอย่าทำนะ
โนสนโนแคร์
No สน no care
โนแยแส
no สน no care no ยาแสก็ตามตัว แต่ว่าเอาภาษาอังกฤษมารวมกับภาษาไทย
โนสนจ้ะ
ขนมจีน อินหรอ
เป็นคำคู่มาคู่กันเนาะ
ขนมจีน มันเป็นคำพูดที่มาคู่กันคือ
มันมาจากอะไร
มาจาก เอ็ม วี ของ
ทำใจไม่ได
ทำใจไม่ได้ของขนมจีน
้ อืม
ในเอ็ม วี คือว่าอ่าตัวร้ายกับนางเอกเนี่ยจะคุยกัน
เอ้า ตกใจอะไรอ่ะ อินเหรอ
อืม
อินเหรอขนมซีนแล้วแบบว่าเฮ้ยทำไมอารมณ์แบบอารมณ์มันตอนมันพูดใส่กันมัน
แบบว่าไหนพูดใส่ฉันสิ
อินเหรอขนมซีน
<laughs> อะไรประมาณนี้แบบเย้ยหยันนะ
<laughs> อย่างเงี้ย เออมันแบบ มันเย้ยหยันกันว่าเหมือนว่า
อินจังเลยอ่ะ
ทำไมอินล่ะ
ฉันก็แค่เล่นตามบทปะอะไรประมาณนี้
เอออะไรอย่างงี้